สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์แสดงสินค้าไบเทคบางนานะครับ วันนี้มางาน Coffee and Bakery นะครับ ซึ่งก็จัดขึ้นทุกปีนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ
อันนี้ก็เป็นขนมปังเชียบัตต้านะครับผม ทำจากวัตถุดิบของเรา นะครับ ชื่อว่าเชียบัตต้าคลาสสิก้านะครับ เป็น dry sourdough นะครับ แล้วก็มี wheat gluten อ่า รูปร่างก็จะประมาณนี้ยังไม่ได้ตัดเนื้อให้ดูนะครับผม ส่วน ส่วนขนมปังนี้ครับ เราทำมาโชว์นะครับ เราอบแห้งมาหมดแล้ว ใช้ product ของบริษัทเรานะครับผมอ่าเป็นเป็น premix แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แค่เอาแป้งเราไปผสมยีสต์น้ำ แล้วเราก็ขึ้นรูปจะมี rustic rye light multigrain light rustic rye dark แล้วก็ multigrain dark นะครับผม การขึ้นรูปก็ง่ายๆครับ
ง่ายอ่ะ
อ่า เดี๋ยววันนี้นะครับบ่ายสองเราจะขึ้นรูปตัวนี้นะครับ ที่เวทีด้านหลัง ครับผม
ฟังน่าทานมากเลย มีโลโก้สมิธด้วย
อืม
อืม
โอเค ด้านนี้ก็จะเป็นเค้กนะครับ อันนี้ Stollen Stollen นะครับ เราทำขายด้วยนะครับ ช่วงปีใหม่ ช่วง Christmas Eve นะครับ ขายราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาทครับ อันนี้ไซส์ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับผม ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท นะครับ อ่า อันนี้ จะเป็น signature ของเราเลยนะครับผม สายการบินลุฟทันซ่าของเยอรมันผมเคยเจอพนักงานเขานะครับ เขาบอกว่าอร่อยกว่าของ ที่สายการบินเขาทำอีกนะครับผม เนื่องจากมันไม่หวานมากไม่เหมือนสูตรของเยอรมัน โอเค
อันนี้ทำ ขายไหม ไม่
อันนี้ไม่ได้ทำขายครับ เราทำมาโชว์อย่างเดียวครับ เป็นเป็นธีมแบบสีสันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นธีมแบบตรุษจีน ตรุษจีนก็จะเน้นสีแดง สีทองนะครับ สีเงิน เป็นมัฟฟินนะครับ แล้วเราก็ใช้เป็น แป้งหวานนะครับ sugar dough มา cover มันไว้แล้วก็บัสด้วยสีทองสีเงินนะครับ แล้วก็อบไปพร้อมกันเลย เป็นธีมตรุษจีนนะครับ
มีอะไรอีก
ส่วนนี้ก็เป็น dark chocolate นะครับ ช็อกโกแลตของเราก็เป็นช็อกโกแลตที่นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เป็นแบรนด์คาม่านะครับ ของเราจะมีหลายประเภท มีทั้งแบบเป็นบล็อก เป็นค้อย นะครับ
เป็นบล็อกยังไงเป็นบล็อกเป็น
เป็นบล็อกก็จะเป็นบาร์ครับ เป็นบาร์ เป็นบาร์ประมาณสองกิโลเราไม่ได้เอามาสามาโชว์นะครับ
ไฟก็แบบ
แบบค้อยก็คือแบบนี้ครับผม เวลาใช้ก็เอาไปละลายได้เลยง่าย ๆนะครับ ใช่ แล้ว signature อีกตัวหนึ่งนะครับ วันนี้ นี่
นี่แนะนำ
ครัวซองเล็กมิลาโน่ครับ หายากมากในประเทศไทย
ทำมาจาก
ทำมาจากแป้ง premix ที่เราขายเนี่ยครับ แป้งตัวนี้จะเป็นแป้งที่ผสม dry garlic dry onion Dry paprika นะครับ แล้วก็มี tomato powder ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น plain croissant นะครับ plain croissant นะครับแล้ว
หัวซองสวยมากเลย
ครับ แล้วก็นี้ก็จะเป็นมัฟฟินนะครับ มัฟฟินที่เราเป็นแป้ง premix นะครับกึ่งสำเร็จผสมไข่น้ำน้ำมันแล้วก็คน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 
อันนี้ใช้อยู่
แล้วก็บีบอบได้เลย
อันนี้มีขายด้วยใช่ไหม
มีขายครับ ที่บริษัทเรามีอ่า product ที่เป็น premix ประมาณหกสิบกว่าชนิด นะครับ มีทั้งแป้งที่เรา mix เอง แล้วก็แป้งที่เรานำเข้าจากต่างประเทศด้วย จากประเทศเยอรมันนะครับ
พวกวัตถุดิบอย่างอื่นด้านในมีอะไร
มาวันนี้ครับ ก็จะมี อโรมาอโรมาจะเป็น กลิ่นวานิลานะครับ อันนี้จะเป็นอโรมาคือมันจะ เข้าเตาอบแล้วกลิ่นมันก็ยังคงสภาพอยู่เหมือนเดิมนะครับอโรมา ผ่านกระบวนการอบกลิ่นก็ยังเหมือนเดิม ซึ่งมันต่างจาก essence นะครับ essence ที่ขายบ้านเราถูกๆ มันจะมีแอลกอฮอล์นะครับ ถ้าเราไปใช้กับงานอบ มันจะระเหยออกไปหมดครับ ไม่ค่อยมีกลิ่น ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเพจนะครับ เพจนี้เราจะใช้กับงานเย็น อย่างเช่นไอศครีม มูส เอ่อ praline ไส้ praline แล้วก็จะใช้กับงานต้มก็ได้ แต่ไม่ใช่งานอบนะครับ จะแยกกัน อันนี้ใช้งานเย็นงานต้ม งานต้มคืออุณหภูมิมันประมาณร้อยองศา แต่งานอบเนี่ย มันต้องเป็นอโรมาซึ่ง อุณหภูมิมันจะมากกว่าร้อยองศาเซลเซียสนะครับผม โอเค ส่วนตัวนี้ไฮไลท์นี่ packing ใหม่ของเราเป็นแป้งลายที่นำเข้าจากประเทศเยอรมันนะครับ แป้งลายแล้วก็ wholemeal นะครับ wholemeal บ้านเรากำลังนิยมนะครับ wholemeal ก็คือแป้งข้าวสาลีบดทั้งเมล็ดนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแป้งที่ natural คือ มัน non จี เอ็ม โอ นะครับ แล้วก็ non glyphosate นะครับ แล้วก็ไม่มีสารฟอกขาวนะครับ แป้งตัวนี้ wholemeal ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นแป้ง wheat แป้ง wheat เหมือนกันนะครับ non จี เอ็ม โอ แล้วก็ไกลโฟเซต
ที่แยกประเภทยังไงสีสี
อ่าอันนี้ wholemeal คือ เป็นแป้งที่เขาบด บดทั้งเปลือก เป็นเมล็ดข้าว wheat
แล้วสีเนี้ย
ครับ อันนี้จะเป็นแป้ง wheat เออแป้งขนมปังที่บ้านเราเรียกกันจนติดปากนะครับ แป้งขนมปัง ส่วนตัวนี้ wholemeal ก็คือข้าวสาลีเหมือนกัน แต่เขาจะบดทั้งเปลือก ให้มันติดเปลือกอ่อนออกมาที่เขาเรียกว่า wheat bran นะครับ
ไอ้สีเขียวเนี่ย
wheat bran อันนี้เป็นแป้งลายครับ แป้งลายก็คือสปีชีส์ คือข้าวพันธุ์หนึ่ง มีทั้ง rye wheat barley spelt นะครับ เป็นสายพันธุ์ของเขา
ก็จะมีสามอย่างอันนี้ก็คือ
ครับ
all purpose
ใช่ all purpose ก็คือขนมปังได้ wholemeal ก็ลาย โอเค คัด
ครับ
อ่าอันนี้นะครับ จะเป็น decorative base นะครับเราจะใช้เทคนิคนะครับ ในการเล่นสีสันเล่นลายมันนะครับอ่าอย่างนี้เราก็ เราขึ้นรูปแล้วเราก็ dip ด้วย semolina นะครับแล้วเราก็โรยด้วยผงมอลต์เป็นสีดำนะครับเพื่อให้มันตัดสีกัน อย่างตัวนี้เรา dip ด้วย poppy seed สีดำ เราก็ตัดสีด้วยสีขาวโดยใช้แป้ง wheat โรยแค่นั้นเองครับปรับตัดสีให้เป็นสีดำสีขาวเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ flower base นะครับ flower base จะรูปทรงคล้ายๆดอกไม้ ไอ้ที่มันเพเยออย่างนี้นะครับ เอ่อเราใช้น้ำมันทาที่แป้งนะครับ ทาที่แป้งเวลาอบมันก็จะเปิดออก แค่นั้นเองนะครับดีไซน์ อันนี้ก็จะเป็นแบบดูเหมือนเป็น เอ่อ หอยแล้วเนาะหอยหอยทากเนาะจะเป็นดีไซน์แบบปั้นง่ายๆ ก็รบกวนคุณพี่ไปซื้อ
อันนี้ก็จะมีการอบรมนะครับ
มัน
มีการสาธิตการทำขนมนะครับ
คือถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยก็เช็คยาก
ในการทำขนมปังจากบริษัททีลิกนะครับ
แต่ถ้าเป็นเค้กเนี่ย เราสามารถเอาไม้ไปจิ้มได้
แล้วก็บริษัทชมิดนะครับ
แล้วเราชักขึ้นมาเนี่ย
โดยเชฟ
เนื้อเค้กมันไม่ติดนะก็คือสุกแล้วแต่ขนมปังมันใช้วิธีนั้นไม่ได้ครับ
นะครับ
เคลียร์ไหมครับ อ๋อถ้าโดยประมาณถ้าอย่างผมเนี่ยประสบการณ์การอบก็ไม่สูงมากนะครับเอออย่างโค้ดเนี่ยพิมพ์สี่ร้อยกรัมผมก็ให้มันเกินยี่สิบนาทีก็สุกแล้ว แต่สียังไม่ดำนะครับ อ่ามันก็จะเป็นแบบ วิจารณญาณของผมนะครับอย่างพวกเนี้ย โอ้ยี่สิบนาทีก็สุกแล้ว อย่างแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย ขนาดสักหนึ่งร้อยกรัมเนี่ย สิบห้านาทีก็สุกแล้วอันนี้ผมประมาณการเองได้ครับ ผมจะใช้วิจารณญาณ ประสบการณ์นั่นแหละครับ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจก็เราใช้เช็คอุณหภูมิเป็นวิธีที่ชัวร์ที่สุดครับ เราใช้อุณหภูมิเท่านี้อบเวลาเท่านี้ เออมันก็เราเช็คแค่ครั้งแรกครั้งเดียวหรืออาจจะสองครั้งก็ได้สามครั้งก็ได้ใหม่ๆนะครับแล้วเราชำนาญแล้วเนี่ยเราอบบ่อยๆครับขนมปังตัวเดิมเราไม่ต้องไปเช็คแล้วครับ มันอบแล้วออกมาดีก็ไม่ต้องเช็คแล้วครับ หกตัวครับที่เราเพิ่งเพิ่งจะ เอ่อทดลองสูตรแล้วก็พัฒนาสูตรแล้วก็สำเร็จหมดแล้วนะครับ เอ่อลูกค้าสั่งเราก็ผสมทันทีเลย สั่งมาสิบกิโลเราก็จะผสมแค่นั้น ใช่ครับเราจะไม่เก็บไว้เลย มีอีกไหมครับคำถาม อ๋อเชิญเดี๋ยวผมเดินเลยไปนะครับ ได้ครับอ่าเดี๋ยวผม อ่าลูกค้าอ่าผมเอาคำถามขึ้นมาด้วยเลยนะครับบางคนไม่รู้คำถามไม่ได้ยินลูกค้าเขาถามว่าถ้าลูกค้าเขามีไม่มีเครื่องตีแบบนี้จะใช้เครื่องตีเล็กๆได้ไหมมันก็ได้นะครับ ถ้าคุณภาพของเครื่องมันได้นะครับแล้วก็อาจจะตีได้น้อยๆอย่างเครื่อง เครื่องมันอยู่เนาะ อย่างเครื่องตี KitchenAid อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ตีสักประมาณครึ่งกิโลก็พอแล้วครับอย่าตีเยอะเพราะว่าเครื่องเขาไม่ได้ออกแบบมาสำหรับ ตีขนมปังโดยเฉพาะอย่าไป overload เครื่องมันนะครับเดี๋ยวพอมันติดแล้วเฟืองมันจะรูดเหมือนรถยนต์เลยครับมันมีเฟืองด้วยเฟืองรูดปุ๊บก็ต้องซื้อมาเปลี่ยนอีก
จะถามว่าเดี๋ยวแหละว่า
ตั้งแต่สี่วันเลยเนาะมาทุกวันเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะเดินไปให้นะครับ อ๋อหรือว่า หรือว่าเราเดินไปให้เลยดีกว่าเนาะ โอเค อันนี้นะครับ ทางทีมงานเขาบอกว่ามาทุกวันเลยนะครับใช่ไหมครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับที่ผมได้ยินมา โอ้ไม่ใช่ครับ ครับ เรามาทุกวันเลยนะครับ เป็นรางวัลความสนใจดีเด่น โอเค อันนี้นะครับ flour base นะครับ วิธีการขึ้นรูปก็อันนี้เราพักไว้เราก็จะปั้นนิดๆนะครับ ปั้นไว้นิดๆนึง เอาปั้นรอไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้หนูเอาพลาสติกกลุ่มนี้ โอเค อันนี้แป้งเราก็ใช้แป้งสาลีนะครับในการรีดบังไหมครับ เราสาดแป้งนิดๆนะครับ อ่าก้อนที่เราไปแช่ตู้เย็นนะครับเราก็จะรีดง่าย เวลารีดเราก็จะรีดทะแยงมุมอย่างนี้นะครับ เพื่อให้มันกลมนะครับ มันติดเราก็สาดแป้งนะครับ อ่าแล้วก็ ใช้พิมพ์กดนะครับบังคับให้มันกลมนิดนึงนะครับกดเศษมันออกนิดนึง ครับผม ขอน้ำมัน
รีบก่อนเดี๋ยวไม่ทัน
จาก ใช่ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับพอเรารีดได้ได้กลมแล้วนะครับเราก็จะจุ่มนะครับอันนี้ก็คือถ้าเราจะซับน้ำไว้นะครับเพื่อให้เราจุ่มง่ายๆ เราจะไม่ค่อยอยากใช้ฟอกกี้นะครับ เวลาใช้ฟอกกี้ฉีดแล้วมันจะเลอะเทอะน้ำกับแป้งเดี๋ยวมันจะเหนอะหนะสกปรกเลยครับ เราจะจุ่มน้ำนะครับ จุ่มน้ำ เพื่อให้มันติด grain นะครับ grain ที่เราจะจุ่มอันนี้ที่ผมจุ่มนี้เป็นเซโมลิน่านะครับ เซโมลิน่า อ่าพอจุ่มเสร็จนะครับ เราก็คว่ำนะครับเอาหน้าที่มีเซโมลิน่าคว่ำไว้นะครับ คว่ำไว้นะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันทาที่รอบๆตรงนี้นะครับเพื่อให้รอยตรงนี้มันเผยอออกมานะครับ ใช้น้ำมันเป็นตัวเปิดมันนะครับให้มันมันไม่ไปติดกันแค่นั้นเองใช้น้ำมัน มองเห็นนะครับข้างหลัง เราก็ทารอบๆนะครับน้ำมัน ทีนี้แป้งอันนี้ที่เราปั้นไว้นะครับ เราก็ตะเข็บนะครับตะเข็บอยู่ด้านล่างเราเอาตะเข็บขึ้นข้างบนนะครับ ตะเข็บจะขึ้นข้างบน เอาวางเรียงนะครับห้าก้อนนะครับ เว้นระยะห่างให้เท่ากันนะครับ อ่าประมาณอย่างนี้นะครับเอาตะเข็บขึ้นด้านบนนะครับ ใครอยากถ่ายรูปก็ได้นะครับถ่ายซูมมาก็ได้นะครับก็จะตะเข็บขึ้นข้างบนอย่างนี้นะครับ ตะเข็บ ถ่ายเร็วๆหน่อยครับผมเมื่อย อ่าตะเข็บขึ้นข้างบนนะครับทาน้ำมัน นะครับขั้นตอนมันก็มีรายละเอียดเยอะนะครับถ้าเราลืม step อย่างเมื่อกี้น้องเขากังวลว่าผมกลัวผมจะลืม dip ลืมทาน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ step มันจะมีนะครับทีนี้เราก็จะใช้มีดนะครับ มีด ตัดจากจุดตรงกลางนี้นะครับ มองเห็นนะครับจุดตรงกลางตรงนี้ครับเราจะตัดมาไม่ขาดนะครับ ตัดมาไม่ขาด โอ้เราไม่มีกล้องข้างหลังเนาะส่องทำให้เชฟเมื่อยเลยลำบาก ต้องมาเอียงต้องตะแคงนะครับ อ่ามองเห็นทุกท่านไหมครับ ผมพยายามจะทำให้มันดีที่สุดนะครับในสภาพที่เราไม่มีเครื่องมือเยอะ อ่าเราก็ตัดนะครับ ตัด ปกติผมจะตัดง่ายถ้าผมวางกับโต๊ะอันนี้ผมยืน อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่ง โอเค เราก็ตัดให้ขาดอย่างนี้นะครับตัดตรงกลางมาถึง แต่ไม่ต้องขาดถึงตรงเส้นรอบวงของแป้งที่เรารีดไว้นะครับแค่นี้ นะครับ เอ่อ หนู หนูจ๋าหนู หนูทำอย่างนี้ได้ไหมจะดีกว่าไหมโอ้แจ๋วเลยอย่างนี้เห็นไหมครับ อ่าเราก็ดึงนะครับ ดึงแป้งที่เราตัดขาดนะครับมาติดไว้ตรงกลางอย่างนี้นะครับ ตรงกลางอย่างนี้นะครับ อ่าอย่างนี้นะครับผม อ่าเราก็จะพลิกพลิกเขากลับนะครับโดยการใช้อย่างนี้นะครับพลิกกลับ พลิกกลับอย่างนี้ แค่นั้นเองนะครับมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แต่ รูปแบบตัวนี้นะครับ เอ่อจริงๆแล้วมันมีในหนังสือเล่มหนึ่งนะครับของต่างประเทศแต่เขาจะมีตะกร้า ซึ่งตะกร้าตัวนี้ผมหาซื้อไม่ได้เลยผมก็เลยประยุกต์วิธีการเอานะครับ แล้วก็ใส่สีสันเข้าไปแค่นั้นเอง ผมเคยไปเห็นขนมปังตัวนี้ในในตำราเล่มหนึ่งนะครับแต่ว่าผมมาทำให้มันสวยกว่าเขาอีกอะครับ โดยการใส่สีสันใส่อะไรเข้าไปนะครับของเขาจะเป็นแป้งทื่อๆแล้วก็โรยแป้งอย่างเดียวนะครับ โอเคทีนี้เราก็จะสไลด์ใส่ในถาดนะครับ ไม่ใช่ถาดนี้จ้ะ
อ๋อครับผม
เอาถาดรูจ้ะ ด้วยครับผม อ่าอันนี้เราก็ใช้สเปรย์ฉีดนะครับสเปรย์ ฉีดไม่ให้ติดนะครับ
น้ำใช่ไหมคะ
เป็นไขมันนะครับน้ำมัน ถ้าเราไม่มีก็ใช้แปรงนะครับทา อันนี้ที่เราโรยแป้งนะครับเดี๋ยวเราจะได้สไลด์ออกมาง่ายนะครับ สไลด์ออกมาง่ายเราก็มาจัดรูปทรงอีกทีนะครับ